ค่ะวันนี้มาวงสวงค่ะเรื่องแต่แพ็กเกจนะคะเป็นภาพยนต์ใหม่จาก True ID ค่ะระบบเป็นอะไรคะระบบเป็นฟานะคะในเรื่องเป็นในเรื่องเป็นรเดอร์ที่คอยต้องส่งพัสดุจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะคะแล้วก็ในระหว่างทางก็จะเจอนู่นนี่นั่นอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะก็หนว่าตอนนี้ทำลูกศรไปแล้วค่ะก็ ตัวหลักๆเรื่องนี้จะมีเป็นเวิร์กช็อปการแสดงกับเวิร์กช็อปบูนะคะเรื่องการใช้ปืนใช้มีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สําหรับเบลอันที่หนักนิดนึงก็จะเป็นพวกเรื่องปืนเรื่องการใช้มีดเรื่องแบบศิลปะป้อ,องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ซีโร่มากไม่ไม่เคยจับปืนมาก่อนเลยไม่เคยจับมีดมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสอนเทคนิคว่าการใช้มีดจับยังไงการใช้ปืนต้องจับยังไงให้ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันต้องเหมือนแบบอิงกับผ้าด้วย จ้งจับปืนยังไงให้มันสวยให้มันเท่ให้มันดูโปรโด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เวิร์กช็อปเยอะอยู่เหมือนกันมีเป็นยังไง้งโดนแกล้งมคะ <c oughs> ยังไม่โดนค่ะเพราะยังไม่ออกกองแต่ว่าถ้าออกกองก็อาจจะมีบ้าง<ช>จริงๆเคยเจอพี่แมนอยู่แล้วแล้วก็พี่บิวก็เคยเจออยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงๆจังแบบนี้เดี๋ยวฝากเชิญชวนเรื่องนี้ด้วยว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ โอเคค่ะก็ขอฝากเรื่องแบบแพ็กเกจช่วยนะคะก็ได้ดูทาง True ID ปีหน้าแน่นอน,นะคะ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะโอเคงั้นตัวเลือกตัวบ้างตอนนี้เรามีผลงานอะไรอื่นไหมคะนอกจากอันนี้ตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายจบไปค่ะก็จะเป็น The, เออ่จะเป็น Startup Thailand นะคะน่าจะออนปีหน้าเหมือนกันค่ะแล้วก็เออ่งานประปรายก็มีตามอีเวนต์แล้วก็มี YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถติดตามได้ก็รับสมัครด้วยคุณว่าตอนนี้เราไม่เห็อนอัปเดตเลย คือคือตอนนี้กำลังซุ่มทำทำทำรายการหนึ่งอยู่ก็ก็เลยอาจจะอันอันที่เป็นถ่ายไลฟ์สไตล์เลยอาจจะแบบน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากกด subscribe ไว้ก่อนละกันนะคะได้สายออกกำลังกายด้วยดูแลสุขภาพค่ะช่วงนี้ต้องออกหนักหน่อยเพราะว่ากำลังจะเปิดกล้องเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบว่าใช้ฟิสิกส์เยอะแล้วมันก็เหมือนแบบต้องวิ่งต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องแบบิวร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนิดนึงรับไดูแลสุข ไอนะคะมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพแบบนี้เสรศษไหมพอจะแชร์ได้ไหมก็ต้องกินดีนอนดีแล้วก็เอ่อออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะใช่แล้วก็แบบอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบเห็นในไอจีพี่สาวหรือเปล่าคะที่จะมีหลานังอะไรในซาร์ดิโออ๋ออันนั้นเพื่อนค่ะช่วงนี้เพื่อนๆก็แบบว่าแข่งกันแต่งงานมั่นกันสะบัดเลยเราก็เลยแบบว่าเออต้องให้ความยินดีเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหของหนูน่าจะห่างไกลจากการมีแฟนหรือว่าจากการแบบว่าแต่งงานมากๆเลยค่ะยังไม่มีอะไรยังไงพอจะยๆได้คคนคุยก็ก็ก็จริงๆมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้มีใครแบบจริงจังหรืออะไรค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายแต่วันแม่แล้วรู้จึกคุณแม่นิดนึงค่ะค่ะก็คุณแม่นะคะ มารดาเป็นผู้ที่มีบรคคุณนะคะก็เก็บเงินคอยเก็บเงินให้หนูนะคะคอยแบบว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วหาเงินเพื่อเราก็ต้องให้เขานะคะใช่ให้เขาเก็บอะไรอย่างงี้ค่ะก็ถึงถึงบรรแม่ถึงทุกคนแล้วกันนะคะก็ขอให้ทุกคนออขอให้คุณแม่ของทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยเนาะเพราะาช่วงนี้ก็อาหารการกินมันค่อนข้างหลากหลายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันแบบ มันวัตถุดิบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อากาศแบบนี้โรคภัยแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนคอยดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะจะได้แข็งแรงอยู่กับคุณแม่ดูแลคุณแม่ไปนานๆ